สวัสดีอีกครั้งนะครับ อยู่กับช่อง อีสานไทบ้านนะครับวันนี้เขาก็ ออกเดินทางนะครับพากันมา ตกปลา นะครับเพื่อเกาหาอยู่หากินนะครับ มาทั้งเบิดนะครับ3ชีวิต เดี๋ยวหาสถานที่ จะไปตกปลา มื้อนี้นะครับลองเขาปลา มาเส้นทางนี้เบิ่ง ว่าในนี่มันจะมีหยัง ลมลื่นจักหน่อยนะครับ เข้าไปด้านในก็จะว่าพากันมาตกปลาอยู่หม้องนี้ ปลาหลายสันว่า ทีมงาน2คน เดินหน้ายังว่านี่ไหม ปอกกล้วยปลาดิ ทีมงานกำลังย่างมาปอกกล้วยปลา อันนี้เป็นค่อนข้างที่เป็นปลา เกือบจะ บ่ถึงดงดิบ
ปลาอยู่น้ำปลา
<laughs> กล้วยปลา
กันปลูกอยู่บ้านเป็นกล้วยบ้าน
นี่โอ้ยมันนกกินเบิดแล้วนี่
กระรอก
โอ้กระรอก ทั้งนกทั้งกระรอก
ตัดไปดีๆดีกว่า
ตัด
เอาปีกล้วยไปน้ำหน่อย
เอาปีกล้วยไปด้วย
กูหิวแล้วกูกิน
บายเขา
เอาใบเขากินเที่ยง
กับกล้วย เอา พอกู
ไปนะครับ
พี่น้องเอ้ยบ่เคยจนบ่หูดอก
<laughs>
เคยกินข้าวดอกไม่ดอก เคยห้อยเกลือ
เป็น ที่เขาจะเดินไปถึงนี่ครับเป็นคลองน้ำ คลองน้ำใหญ่ ที่ ไหลสู่ทะเลใหญ่นะครับ โอ้ บรรยากาศด้านนอกกับด้านใน ต่างกันครับ โอ้ยังเย็นเลย นะดูรอบๆต้นไม้ บรรยากาศสุดๆโอ้ มีขวดเหล้าขวดเบียร์ทุกอย่าง สงสัยคงจะบ่มีแต่เฮามานะหม่องนี้ เป็นไง โอ้ย มัน
อาจารย์ เรามีดมาทางหนึ่งด้วย นี่ทางเนี่ยทาง
โอ้เป็นทางลงไป แบบว่า ลึกลับมาก ไป ตามไปเรื่อย โอ้ เป็นทริปที่มาตกปลาแบบว่า สำรวจป่านะครับ เหมือนมาประจนภัยมากกว่า
เจ็บปัญหาแล้ว
เหมือนไม่ได้มาตกปลานะครับมื่อนี้
ไม่คนขึ้นเนี่ย เมียตายไม่เสียดายเท่าเราหก
ตกปลาก็ต้องถือหลอกมาน้ำ ไป โอ้มันได้นี่บางโยนโอ้บ้านปลา
เมียตาย ย่านเดินนั่นที่สนุก
มันไปยังไงล่ะเนี่ยฮุกสลายเท่าวะ
นั่นละ ไปยังไงวะ
เอาตัดไม้ เพื่อจะสร้าง ที่พักแล้วก็ สร้างที่ตกปลา มันเหมือนเป็นงานใหญ่มากมันไม่ได้มาตกปลา <laughs> จะ
การตกปลาในครั้งนี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากเลย
เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากนะครับนี่ เขาจะ ย้ายหินก้อนนี้เอ้ยพ่อแม่ <laughs> หินก้อนนี้หนัก 4-5 ตัน เขาจะย้ายหินก้อนนี้หนี
โปรเจกต์ข้ามประเทศ
เราก็ติดตกปลา
ว่าเป็นโปรเจกต์ระดับประเทศเลยข้ามประเทศเลย
นะครับเดี๋ยวตกปลา เหยื่อนะครับอยู่ด้านล่าง เฮ้ยไม่ลม เอาไว้ละเดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
ว่าจะลัง
โอ้มา
ตกทั้งเทิงมันบ่เอา
เอ้ย ลมอย่างเย็นเลย เดี๋ยว
ว่าเรามาตกที่ไต้หวัน
ผมขอนั่ง พักสักแป๊บหนึ่ง ย่างบูปลาบู ที่มาเมื่อกี้เนี่ย ย่างหัวเลย ถือว่าถ้าว่ามาประจนภัยแล้วกันมื่อนี้
เซนี่เลือดออกหนาออกคิ้ว แต่ว่าควายนี่นะ
บ่าย 3เนาะ
นะครับโยนพากันโยนเบ็ดไปพูละ 2-3 รอบ แต่ว่าก็เงียบอยู่ สักครู่นะครับ อากาศอะค่อนข้างสี ตัวแรกเพื่อจะมานะครับ เพราะเบิ่งกันสักครู่นะครับตัวแรกเพื่อจะมา
ข่อยห้อนได้
ไงไหม
เอาละครับเอารุ่น
ดึงโยกเอวเอวโยกเอาหำโยกด้วย หำโยกด้วย
<laughs> เอารุ่นนะครับ มาแล้ว
ปาดทู
โอ้ยนั่นดิ
โอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่ พี่น้องเอ้ยบ่เคยจนบ่หูดอกได้แต่เขาดอกได้ดอก
ได้อยู่ <laughs>
แต่ห้อยเกลือ
นะครับ
ไหลลงหาดหอดหำ
นี่นะครับปลากดเขา
พี่น้องเอ้ย อีล่าเอ้ยเออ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 
ได้แล้ว เงียบมากไม่ดู
มันบ่มีตัวใหญ่ๆสำนั่นนะ มีแต่รุ่นเท่าแขนนี่
เมื่อไหร่คือใช้ได้อยู่ตอนนี้ ตบล่าสุดก็ดีๆอยู่